ข่าวด่วนฮะ ตอนนี้นะฮะมีคนถูกฟ้องมือดีถูกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมหรือว่านางสาวแพทองธารฟ้องเรียบร้อยฮะ เพราะว่ามีการปล่อยข่าวปลอม แต่ก่อนจะไปรู้ว่าข่าวปลอมคือข่าวอะไรคืนนี้สองทุ่มตรงนะฮะ ไปติดตามรายการฟังหนูหน่อยนะฮะในแอปแดงนะครับ ชื่อช่องว่าพร้อมเล่า Channel นะครับ จะมีการถอดรหัสทางการเมืองนะฮะเจ็ดข้อของพรรคประชาชนที่จะไปโหวตให้เสี่ยหนูอ่ะกลับมานะฮะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับ ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ได้มีการฟ้องนะฮะมือดีนะครับที่มีการปล่อย fake news นะครับเกี่ยวกับเรื่องการคืนโบราณวัตถุ ยี่สิบ ชิ้นให้กับกัมพูชา ซึ่งความจริงแล้วไม่เป็นความจริงเลย เป็นความจริงที่ไม่เป็นความจริง เพราะเป็นความจริงที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี ห้าแปด ปี ห้าแปด เป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีการคืนวัตถุโบราณหรือโบราณวัตถุเนี่ยนะครับให้กับทางกัมพูชาลักษณะการก็คือว่ามีการตรวจสอบขุดพบเจอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังจากนั้นก็มีการดำเนินการต่างๆนะโดยฝั่งไทยเป็นผู้ดำเนินการ และมีการเรียกนะฮะให้ทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยส่งเอกสารยืนยันว่าวัตถุโบราณทั้ง ยี่สิบ ชิ้นเนี่ยนะครับเป็นของกัมพูชา แล้วเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยก็เห็นว่าเป็นของกัมพูชาจริงๆนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเป็นนายกรัฐมนตรีณเวลานั้นนะครับดูแลรัฐบาลนะฮะได้ทำการส่งคืนดังนั้นเนี่ยพวกสลิ่มนะพวกคลั่งนะฮะพวกไคล้นะฮะพวกแบบว่า อุตรินะพวกแบบคิดอะไรก็จะเกิดขึ้นในสมัยแพทองธารอย่างเดียวเนี่ยจะเกิดขึ้นในสมัยชินวัตรจะเกิดขึ้นสมัยเศรษฐาอย่างเดียวเนี่ยหัดมีสมองบ้างลืมตาดูความเป็นจริงบ้างว่าคนคืนน่ะคือพลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่นางสาวแพทองธารแหกตาเนี่ยแหกแหกอย่างเงี้ยเออตาก็ไม่ค่อยมีเว้ยเออค่อยๆแหกแหกอย่างเงี้ย แหกตาดูบ้างแหกตาดูไม่ได้ก็แหกสมองขึ้นมาใช้ความคิดเข้าไปในแบบแอปพลิเคชันในการค้นหาข้อมูลบ้างไม่ใช่เสลอเป็นสลิ่มแล้วไม่ต้องเสลอจ้านะตื่นมาดูความเป็นจริงบ้างว่าคืนสมัยใครไม่ได้เกี่ยวกับนายกคนปัจจุบันเลยอย่าไปเชื่อตอนนี้มีข่าวลือออกมาอีกบอกว่าปราสาททั้งสามปราสาทอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงวัฒนธรรมปราสาททั้งสามนี้อยู่ในวิกฤตอันตรายเพราะอยู่ภายใต้การดูแลของนางสาวแพทองธาร ปราสาทสามปราสาทนะไม่อันตรายหรอกครับแต่ไอคนพูดเนี่ยประสาทฮะและไม่ใช่ปราสาทธรรมดาด้วยประสาทแดกนะฮะดังนั้นเนี่ยรบกวนนะฮะไปใช้ความคิดนะพิจารณาหน่อยแล้วคืนนี้สองทุ่มตรงมาเจอกันในรายการฟังหนูหน่อยในช่องพร้อมเล่า Channel นะฮะแอปแดงนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวจะได้มาพูดให้ฟังบ่อยๆบ๊ายบาย